สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะจ๊ะตัวนี้นะคะจะเป็น Men jeans pant เกรด C กางเกงยีนผู้ชายขายาวเกรด C นะคะตัวนี้ใช้งาน100ตัวเป็นงาน US นะคะยังอยู่กับป้ายฟูจิเหมือนเดิมกางเกงยีนนะคะตอนนี้กางเกงยีนผู้ชายนะมันมีทั้ง3เกรดเลยนะคุณลูกค้ามีทั้งเกรด A เกรด B เกรด C นะคะ A B C มีหมดเลยลูกค้าสนใจงานเกรดไหนนะคะสั่งซื้อได้นะเกรด A จะอยู่ที่ราคา 7,800 บาท B 5,900 แล้วก็ C 3,500 นะคะเดี๋ยวเรามาดูรีวิว C กันเนาะเพราะว่า A กับ B มันมีอย่างแล้วก็สอบยังไม่เปิดรีวิวแล้วกัน <laughs> ดู C ไปก่อนเนาะ ดู C ไปก่อนนะจ๊ะนะ ค้าไซส์นะคะเป็นงานค้าไซส์ ค้าไซส์เอวตั้งแต่29จนถึง38นะคะประมาณนี้เนาะ เอวของกางเกงยีนผู้ชาย ค้าไซส์ค้าทรงมาเลย ค้าไซส์ค้าทรงมาเลย ค้าไซส์ค้าทรงแล้วก็ปนแบรนด์นะคะ ค้าไซส์ค้าทรงแล้วก็ปนแบรนด์ แพ็คมา100ตัวนะจ๊ะยีนผู้ชายนะเกรด C นะตัวนี้ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ค่อนข้างใหม่ก็แนะนำเป็นงานเกรด A ไปเลยนะจ๊ะ แพ็คมา100ตัวนะคะ อันนี้กระสอบละ 2,500 ตกตัวละ35 บาทนะ ลูกค้าตกตัวละ35 บาทนะจ๊ะ ต้นทุน กระสอบใหม่ก็มีนะลูกค้า จะรับไปเปิดมือเองก็ได้หรือว่าจะรับกระสอบรีวิวก็ได้นะจ๊ะรีวิวส่งให้ฟรีเหมือนเดิมรับเองก็ส่งได้นะคะ ตัวนี้ฟูจินะจ๊ะฟูจิสูง 105 มันมีแบบว่าเป็นยีน มัน เป็นยีนสีแล้วก็ยีนนั้นแต่อันนี้มันเป็นผ้าคอตตอน มันมีคอตตอนปนมาด้วยนะคะ ป้ายนี้ คอตตอน2 ตัว 3 ตัว แรงเกอร์แรงเกอร์ งานมันจะค่อนข้างยับหน่อยนะคุณลูกค้าเพราะว่ามันโดนอัดก้อนมา ยีนใส่สีก็ธรรมดาแล้วลูกค้าเนี่ยมันจะแบบ ซีด เยอะกว่าเพื่อน เดี๋ยวถ้าอยากได้ใหม่คนนี้ก็ A กับ B ถ้า A กับ B ก็ค่อนข้างมันก็จะใหม่ขึ้น เสื้อผ้าเหมือนมีนะคะ นี่ ป้ายฟูจิ
ของผู้ชายเหรอ
เกรด A เกรด B เกรด C มีหมด ถ้าเป็น ตัวนี้3,500เกรด C
ทั้งหมดเนี่ย
3,500ค่ะเกรด C แต่ถ้าเกรด B 5,900เกรด A
นี่3,500
ใช่ เกรด A 7,800
เธอเอารีวิวเธอได้ลดถึงแล้ว300
ใช่ค่ะ
เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือ3,200ค่ะ
3,200
หรือว่ากระสอบใหม่ก็มีนะ
ไม่เอาอยากส่วนลด อยากส่วนลด
ได้
ที่ไม่ใหญ่ถ้าพูดถึง33 34
มันคลาสไซส์ตั้งแต่29จนถึง38นะคะถ้าเป็นงานคลาสไซส์
อันนี้ฝั่งนี้คือสีนี้
แต่ฝั่งพม่า 28
อันนั้นมันมีตัวที่มันเป็นผ้าคอตตอนนะคะก็เลยแยกประมาณ3-4ตัวที่
แต่ถ้าขายฝั่งพม่า 28 29
เขาใส่ทำงานไหมแบบนี้ครับ ถ้าเอาก็เอากระสอบไว้ส่งให้เลย เอาไว้ให้เสร็จก่อน
ได้
เราจะได้ขายเลยนะ บอกลูกค้าเลยว่าเราจะได้ส่งแล้วนะนี่นะรีบแจ้ง บาทเองแล้วนะ
ใช่ค่ะ เนี่ยลูกค้าท่านไหนที่เอาไปค่ะแบบคนที่เขาใส่ทำงานอ่ะที่เขาไม่ได้เน้นแบบ ต้องสะอาดต้องสวยมากลูกค้าแล้วก็คือมันไม่ได้สวย แนะนำนะ ลูกค้าถูก คนที่เขาใส่ทำงานแบบ ทำงานที่ต้องเพื่อน สวยนะ
มันมีประมาณกี่
100ค่ะ ถ้าเป็นกางเกงยีนผู้ชายจะแพ็ค100ตัวทุกเกต
ทั้งหมดนี่100 ตัวเองเยอะขึ้นเลย
ทรงนี้สวยนะ ทรงนี้สวย ทรงนี้เท่ ทรงดีทรงดี ทอมมี่ โอเคลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะไม่มีลูกค้าคอมเมนต์ใช่ไหม เพราะว่าโทรศัพท์อยู่นู่นโทรศัพท์ที่เอาไว้แชร์ อ่ะคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะตอนนี้นะคะจะเป็น กางเกงยีนผู้ชายเกรด C นะที่เปิดไป รหัสฟูจิ105นะคะแพ็คมา100ตัวเนาะเป็นงาน US คลาสไซส์29ถึง38นะคะประมาณนี้เนาะ รีวิวจะส่งให้ฟรีรับเป็นรถ300แต่ มีลูกค้าที่เข้ามาโกดังไม่ชัวร์ว่าลูกค้าจะเอากระสอบรีวิวหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะ กระสอบใหม่ก็มีนะจ๊ะกระสอบใหม่ก็มีนะเกรด A เกรด B ก็มีนะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยนะคะขอบคุณ ค่ะ